สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทุกท่านทาง YouTube ที่ช่อง ระน้อย กาฬสินธุ์นะครับ อุ๊ย ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวัน แต่วันนี้ลงคลิปตอนมาแล้ว มื้อแลงพ้อกันอยู่ แป๊บหนึ่ง <laughs> จื่อบ่ได้ จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้อ่ะ อ้าว อยู่ที่บ้านหนองนาคำ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ บ้านหนองนาคำนะครับ โอ้ นี่เต็นท์ใหญ่นะเนี่ย เผาเดือนอยู่ไหนวะ อ๋อ <laughs> อ้าวพี่ไม่เห็นนะพี่ว่าเผาเดือนอยู่ไหนวะ พอถอดชุดแล้วมันก็ไม่เหมือนอยู่บนเวทีอ่ะ
พี่คะไม่ต้องถ่ายนะคะเดี๋ยวเขาเอามาลัยคืน
หมานจังวะ
ก็คนมันสวยอะเนาะ
ขอ ร้อยยี่สิบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ตัวเองได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ทำไมอ่ะ วันนี้ไม่ค่อยหมานเลยอ่ะ
จ้า อุ้ยพี่ลายอย่ามาใกล้เอ พี่ชัวร์ให้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่มันกลิ่นเหมือนดอกกุหลาบ
นั่นเป็นกุหลาบอะไรวะ อ๋อ พี่ไปซื้อเต็นท์แบบนี้มาก่อนนะ
มันอยากคือเขา
มันจะได้ ประตูโค้งไม่ติด เอ้านี่มันขาดแล้วเนี่ย เห็นไหม
เขาซื้อหลังคาใหม่แล้วค่ะ
อ๋อ มันขาดอ่ะ
โอ้ยเก็บแล้ว
สุขสันต์วันเกิดน้องปาเกอร์นะคร
ขัอบคุณค่ะ
บ <laughs>
ครั้งที่สอง
เอ้า ก็วันนี้วันเกิดไง เมื่อวานไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
มัน
มันเลยค่ะวันนี้มันเลย
มันวันที่เก้าแล้ว
เอ้า อันนี้มันวันที่เก้าแล้วเหรอ
วันเกิดวันที่แปด
เอ้าเหรอ
ก็เมื่อวานถูกวันเลย
อ๋อเหรอ อ๋อเออวันแล้วเหรอ ลูกก้มไปสีดนาบ่
เออ
เขาเฮ็ดหยังแน่ก่อเขาว่า
จักบอกข้อยไปเฮ็ดไปทั่วทีปข้อยว่าข้อยบ่กล้าเฮ็ด ข้อยผู้ดีแล้วข้อยบ่กล้าไปเติมข้อยย้านข้อยผู้ดีตื่มเขาสิมามักข้อยข้อยสิอยู่ยาก้
เออ โอ ย
คันผู้ดีแล้วก็สิเซาเดะคน
แม่นตัวเนาะค่ะ
อืมคันผู้ดีแล้วก็พอบ่ไปหาเฮ็ดตื่มเดะว่ามัน
เออ
ฝากให้เสร็จนะเนี่ยเอ้า
อืม
แต่นี่เขาก็
แต่นี่ก็พอแรงแล้ว
เออ
อะไรอะไรวางไว้
พอแห้งแล้ว
อืมเนาะคะ
ฉันจะเอาไปฝากจ้าเสื้อ เธอมีนะเธอฝากแค่กางเกง
เอออยากให้ตัวนี้
เอาหีสิปัก
ว้าว
เอาเต็นเอ็นใส่ปัก
ไปหาเอ็นมา
เห็นผัวมึงน่ะอีห่า
เอาไปหาเนี่ยมาใส่ ไปหาเนี่ยมาหมุนเอาเร็วๆขวดน้ำ
เออเอาลายไปตัวผิด
แล้วเอ็นคุยบ่
โอ๊ย กูถ่ายคลิปว่ะ
ปากให้เสร็จนะ ที่สองกล่อง ถ้าไม่พอเอา
ใกล้เสร็จยัง
สีดำมานะ
เหลืออะไรเหลือข้างหลังเหรอ
เหลือข้างหลังนิดเดียว
ตัวไหน
เหลือหกเหลือแปดสิบเมตรข้างหลัง
ซ้ำบ่จิตใจจ้างเนี่ยมึงบ่ได้เงินเขา
ซ้ำว่าได้จ้างจ่ายเงินแล้ว
โอ้ย อีกอบเอ้
ซ้ำว่าได้จ้างปักแข้งเกงเดี๋ยวอันค่าจ้างพันหนึ่ง
ย คือให้มันหลายแท้
เอาคือว่าขาย
อ้าว
เพื่อมาบอกเขาไปเฮ็ดหนา
ก้อย
อัน ได้บ่เมื่อคืน จักไม่ เสียงมันเป็น
มันคือ ได้สู้ซุมญี่ปุ่นอยู่ทางหน้านั่นสู้ๆกันอยู่บ่
ดูตัวเดาเอาเดาตัว
ติ
ฮะ แล้วก็ เอาเนาะคะ
อืม
มาถือเอาเด้อเขาสิถือหนีมึงเห็นหา
โอ้
ผมคุยใส่เมียมานั่นเสียง เออโฮมไม่ลาก อันเสียพื้นนั่นเด้อมาเรื่องเด้อ
นี่ อ้าว ทีมงานก็กำลังเก็บของนะครับ มื้อแลงไปพ้อกันอยู่บ้านหนองนาคำครับ โอ้ย คนเมา ไม่ไปไม่ไป
ได้ถุงไม่ไหมนี่ก็ได้
เหตุการณ์พี่น้องเอ้ยสิได้ไปโรงพยาบาล
ไปเฮ็ดหยังเกาะ
ไปเยี่ยมคนป่วยต่อ
อ๋อ
น้อยช็อก
ผู้ใดช็อก
เฮ็ดจังซั่นคือหันไปเลย
<laughs> ผู้ใดช็อก
กูเต้นอยู่กูเต้นอยู่ฝั่งนี้
ที่แรกมันสีสวยนะเนี่ย
เป็นลม ก็สีมันออกแล้วหนูฟอกไง
เออ
นี่จะวันนี้จะไปเติม
เหมือนคิงคองเลย โอ้ย มันอะไรหงอคงเลย ไป เอาเดินทาง เดินทางนะครับ หาข้าวเหนียวอยู่เมื่อคืนนี่ เออ อ่ะ โอเคนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ ทีมงานคาราวาน คาราวานความสุขของลูกอีสาน เสียงลำขับขาน พิณแคนประสานห่วงใจ ตุ้มพี่ตุ้มน้อง คือน้ำโขงที่หมุน เอื่อยไหล เอิ้นขวัญเอิ้นใจ จากเสียงของไทยบ้านเฮา
บอกด้วยสัก
เต้ยมันไปนำเราบ่นี่ ขึ้นรถแล้วบ่ พระอุปคุตนี่เพิ่นแห่พระอุปคุต ยามช่วงประมาณตีสามกว่าตีสี่เพิ่นก็จะแห่ข้าวพันก้อน เพิ่นจะเอาข้าวมาเหน็บไว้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  อ้อมศาลานี่พี่น้องคือประเพณีของบุญผะเหวด อันนี้พระอุปคุตเด้อบ่แม่นพระปางเชิดเด้อเพิ่นลางคนว่าเพิ่นคือเชิดบ่แม่นพระอุปคุต <laughs> พระปางเชิดบ่แม่นเดะพระอุปคุต <laughs> เอ็มออน อ้าว เอาพระปางเชิด <laughs> เออ ว่าสิ เอาโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ นานฮอดแปดนาทีแท้น้อ